นี่คือจาวปลวกนะคะ จาวปลวกจากธรรมชาตินะคะ เมื่อวานก็ได้นำไปขุดมาแล้วนะคะ ขุดได้ไม่เยอะนะคะ แข็งแกร่ง แล้วก็ขุดไม่ได้ก็เลยได้พอประมาณนะคะ ก็เอามาตากแดดค่ะ ตอนแรกว่าจะไม่ทำนะคะ ทีนี้เดี๋ยวจะลืมสัญญากับพี่น้องนะคะ ก็เลยลงมาทำค่ะ ก็นี่นะคะ ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ เป็นจาวปลวกนะคะ จาวปลวก จาวปลวกก็คือโพนปลวกบ้านเรานี่แหละ เออเออเห็นไหมโอ้ยมีความเจ็บมากเลย เป็นฟันเลื่อยนะคะ เป็นพญาปลวกใหญ่นะคะ เป็นใหญ่มากเลย ปลวกตัวนี้ปลวกใหญ่ค่ะ ก็เลยตัวใหญ่ นี่นะคะ ก็ปล่อยให้เขาออกนะคะ ไต่ออกก่อน เดี๋ยวก็จะไต่ขึ้นบ้านสละพันวะ ก็เอามาตากแดดนะคะ นี่แดดเริ่มร้อนแล้วค่ะ เพราะว่าจะลงทุ่งนะคะ ไปใส่ปุ๋ยไว้ ไปใส่ปุ๋ยข้าวสักหน่อยนะคะ ก็เลยจะมาตากไว้นี่ค่ะ ตากไว้ ก็คือเขาชื้นอยู่นะคะ เขาชื้นอยู่ ให้ให้ตัวเขาออกออกหมดหมดนะคะ เมื่อวานใส่ถังไว้ก็เลยไปทำงานก่อนนะคะ เลยไม่ได้ทำ ก็เลยมาดูอีกทีนึง โอ้ตัวเขายังเยอะอยู่นะคะ ก็เลยเอามาผึ่งแดดนะคะ นี่ค่ะ เอามาผึ่งแดดไว้นะคะ ให้ให้เขาแห้งๆนะคะ ให้ตัวเขาออกไปด้วยล่ะค่ะ นี่ขั้นตอนของเขา เขาจะมีสารของเขาที่สามารถที่จะเอาสารตัวนี้นะคะ สารอยู่ในตัวจาวปลวกนี่นะคะ ที่เขามีอยู่นี่แหละ เขามีความแข็งแรงนะคะ แล้วก็นำสูตรนี้มาจากพี่สาวอีกคนหนึ่งนะคะ ท่านเป็นคนที่ทำนาเกี่ยวกับการไม่ไม่ใส่ปุ๋ยชีวภาพ โอ้ยขออภัยค่ะ ไม่ใส่ปุ๋ยเคมีมาก เขาจะใส่ในแปลงนั้นเป็นแปลงทดลองเลยนะคะ คือจะใส่เฉพาะชีวภาพแล้วก็ทำทำน้ำหมักขึ้นเองนี่แหละค่ะ แล้วก็จะ เออเออโอ้โห กัดเจ็บปวดมากเลย ตัวใหญ่ค่ะ นี่แหละคือพลังของเขา นี่แหละคือทำให้รู้ว่า นี่แหละสารจากธรรมชาติของเราที่เราคิดค้นแล้วก็ตามล่าหาเขานี่แหละ ก็ไม่ได้ไปดูความรู้มาจากที่ไหนนะคะ ก็เอาความรู้จากชาวปัญญาบ้านเราค่ะ มาประยุกต์ใช้ แล้วบัวผันก็จะไปศึกษา ตามโซเชียลอีกเพื่อมาประยุกต์ใช้กับตัวเองนะคะ ก็จะพยายามก็เข้าสู่เรียนรู้อยู่นะคะ สู่เรียนรู้อยู่ ก็ได้ความรู้มาผสมกันนะคะ หลายๆอย่างก็จะปีนี้ก็จะทำเต็มที่นะคะ แล้วก็จะทำน้ำหมักหลายๆแขนงมารวมกันนะคะ ตัวนี้ก็จะเอาไป ไปตำนะ ทีนี้ก็จะเอาไปตำนะคะ ไปตำให้ละเอียด ไม่ต้องตำแล้วหนูว่าดูสิ แค่เอามือกดแค่นี้ อ๋อ ถ้าสมมุติเขาแห้งแล้ว หนูก็จะเอามือตัวนี้เลยกดกดแบบนี้ เขาก็ออกแล้วค่ะ นี่ก็จะผึ่งแดดไว้สักพักหนึ่ง ให้ ให้ตัวเขา ให้ตัวเขาออกก่อนนะคะ เพราะว่าเขามีตัวอยู่นะคะ ค่ะ ถ้า ถ้าสมมติตากแดดนี่คงแข็ง ก็เลยต้องโอ้ดูสิคะพี่น้องดูความแรงของเพิ่น นี่ตัวเขากัดหนูนี่ กัดนิ้วนี่เป็นแผลเลยค่ะ เลือด มีนิดๆ มีซึมนิดๆ นี่ เห็นไหมคะ นี่คือความแรงของเขา แล้วเขาจะมีสารอะไรอยู่ข้างใน สามารถที่จะก่อเป็นบ้านม่านดินได้เลย นี่แหละ คือหัวใจหลักของเราต้องไปเอามา ก็จะทำให้ละเอียดแล้วก็จะนำไปแช่น้ำแล้วก็จะไปใส่สักเจ็ดวันนะคะ จะหมักเจ็ดวัน รอสักพักก่อนเนาะ เดี๋ยวบัวผันก็จะลงไปไปหว่านปุ๋ยด้วยกันนะคะ พี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะ